ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากกรณีที่นายชัยพลวิภา และนางสมพรหลาโพ ลุงพลป้าแตน แห่งบ้านกกอกเดินทางไปพบกับนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีโดนสื่อคุกคาม และนำเสนอข่าวบิดเบือน ทำครอบครัวเดือดร้อน นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่าเป็นเรื่องที่แปลก เพราะเมื่อก่อนลุงพลเป็นคนที่ออกมาขอบคุณสื่อที่ช่วยติดตามคดีน้องชมพู่ ตนจึงสงสัยว่าลุงพลคนเดิมไปไหน แต่มาวันนี้ลุงพลกลับเล่นงานสื่อ สงสัยว่าพ่อปู่ปริจิตตะกับแม่โสระพีต้องอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน เนื่องจากเมื่อก่อนลุงพลรักสื่อมาก แต่หลังจากตั้งศาลพญานาคและศาลตะเคียน ลุงพลก็เปลี่ยนไป หากลุงพลไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย จะไปกลัวทำไม สื่อ เพราะสื่อนำเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สิ่งที่ลุงพลกับทีมงานทำลงไป สื่อไม่ได้บอกหรือไปชี้นำ ลุงพลไปทำกันเอง เมื่อทำแล้วสื่อสงสัย จึงไปทำข่าวนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น สื่อไม่น่ากลัว ถ้าเราไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ขณะนี้ถ้าสื่อจะนำเสนออะไร ก็ไม่ให้ความร่วมมือ และมีการพูดเหน็บแนมสื่ออยู่ตลอดเวลา หาว่าเสนอข่าวลำเอียง แต่ความจริงสื่อไม่ได้ลำเอียง เสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา เมื่อสังคมสงสัย สื่อจึงมีหน้าที่นำเสนอทุกด้าน ลุงพลจะให้สื่อทำแบบยูทูบเบอร์ไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เวลา สิบห้านาฬิกาที่รัฐสภา นายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน พร้อมด้วยทนายและยูทูบเบอร์เดินทางมายื่นหนังสือ ต่อนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีสื่อมวลชนนำเสนอข่าว แต่มีลักษณะคุกคาม สิทธิมนุษยชน และมีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริง จนทำให้นายชัยพลและครอบครัวได้รับความเดือดร้อน ซึ่งต้องมาร้องขอความเป็นธรรมต่อกรรมาธิการให้ช่วยให้ความเป็นธรรม นายชัยพลวิภาเปิดเผยว่าตนเดินทางมาในวันนี้เพื่อร้องขอความเป็นธรรม และขอความอนุเคราะห์กับคณะกรรมาธิการ แต่ตนยังเคารพสื่อมวลชนแม้ว่าสื่อหลายสำนักจะนำเสนอข่าวที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงก็ตาม ด้านนายศิระกล่าวว่าตนจะรับเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริง และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป เพราะ ก่อนหน้านี้ตนก็เคยลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารแล้ว ดังนั้นตนจะรับฟังความคิดเห็นและขอมติจากที่ประชุมและจะเชิญสื่อมวลชนที่มีการกล่าวถึงมาให้ข้อมูลต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที นายชัยพลวิภา นางสมพรหลาโพ นายธีรพงษ์แผนบุตร ช่องมะต๋อยแชนแนล นายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความส่วนตัว เดินทางจากห้องสอบสวน หลังจากรับทราบข้อกล่าวหา เดินลงบันไดจากชั้นสามของอาคารบกปทส เพื่อจะเดินทางกลับบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารทันที ระหว่างนั้น นายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความส่วนตัวลุงพล เปิดเผยว่าวันนี้หลังจากพานายชัยพลมารับทราบข้อกล่าวหา ยังไม่มีอะไรชี้แจงหรือพูดคุย ตนจะแถลงอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ ที่หมู่บ้านกกอกเท่านั้น แต่วันนี้จบแล้ว ไม่มีอะไร ไม่สอบเพิ่ม ไม่กังวลอะไร และกรณีที่ผบก.ปทส ระบุว่า เตรียมที่จะเรียกยูทูบเบอร์เพิ่มอีกสองคนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน ส่วนกรณีที่ผู้สื่อข่าวเข้าไปสัมภาษณ์นายชัยพลที่บ้าน ให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจและการขออนุญาตจากนายชัยพล แต่หากเป็นตนเมื่อพบเจอผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน ก็จะตอบข้อซักถามตามที่จะตอบได้ นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เปิดเผยว่าตนเดินทางมาเพื่อให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนของบก.ปทส และการเดินทางมาวันนี้แม้ว่าจะเป็นการรับทราบข้อกล่าวหา แต่ไม่ได้มีการ ปรับรูปแบบหรือเงื่อนไขการประกันตัวจากเดิมที่ประกันตัวเอาไว้ที่สภ.กกตูมก็ตามทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแค่มีการโอนคดีมาที่ส่วนกลางเท่านั้น ส่วนกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหา ร่วมกันบุกรุกพื้นที่ป่าและตัดไม้นั้นตนไม่ได้มีความกังวลอะไรแต่วันนี้มีเพียงแค่นายธีรพงษ์เดินทางมาเพียงคนเดียวซึ่งเชื่อว่ากลุ่มยูทูบเบอร์คนอื่น หมายเรียกยังไปไม่ถึงแต่หากหลังจากนี้หมายเรียกไปถึงยูทูบเบอร์ที่ถูกออกหมายเรียกก็คงจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ในการเดินทางมาวันนี้ มีเพียงนายชัยพลกับนายธีรพงษ์แต่ไม่มีนายนิคม โดยเจ้าตัวได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดบึงกาฬเนื่องจากป่วยด้วยอาการกระดูกทับเส้นประสาท จึงได้ส่งใบรับรองแพทย์ขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวนแต่หลังจากนี้จะเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม หลังจากที่นายชัยพล นางสมพร นายธีรพงษ์เดินทางมาถึง ได้เข้าไปภายในห้องสอบสวนของบก.ปทส.ซึ่งมีนายสมเกียรติโรจนะวรกมลทนายความส่วนตัวเดินทางมาเป็นทนายรับผิดชอบคดีให้กับลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์ โดยการรับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้มีการแยกสอบเพิ่มเติม โดยให้ทั้งหมดนั่งอยู่ภายในห้องเดียวกันจากนั้นได้แจ้งข้อกล่าวหา และให้รับทราบข้อกล่าวหาในสองคดี หนึ่ง ร่วมกันบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเพื่อก่อสร้างพญานาค สอง ร่วมกันตัดไม้ทำไม้หวงห้าม ในเขตพื้นที่ป่าสงวนโดยใช้เวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีรวมระยะเวลา สามชั่วโมงยี่สิบนาที ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นายสมเกียรติโรจนะวรกมลทนายความส่วนตัวของนายชัยพลเดินออกมาจากห้องสอบสวนเพื่อมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าความคืบหน้าหลังจากที่เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนบก.ปทส.ตนยังจะไม่มีการชี้แจงอะไร แต่จะขอตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการที่บ้านกกอก ในวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ เพราะการแจ้งข้อกล่าวหาและพบกับพนักงานสอบสวนวันนี้จะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานจึงไม่อยากให้สื่อมวลชนปักหลักรอเสียเวลาส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ ถ้ากลุ่มยูทูบเบอร์จะว่าจ้างหรือให้ช่วยดูในเรื่องใด ตนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตามวิชาชีพ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่พลถูกสื่อรังแกชัยพลร้องสภาจวกสื่อคุกคามหมอปลาฉะลืมบุญคุณปทส.จ่อฟันผิดเพิ่มกวนตัดไม้ กรณีกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทส ประชุมชุดสืบสวนบกปทสเพื่อพิจารณารวบรวมโอนคดีการกระทำความผิดเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และพรรคพวกจากสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหาร มาให้พนักงานสอบสวนบกปทส เป็นผู้ดำเนินการหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเรียกร้องให้กองบัญชาการสอบสวนกลางเข้าดูแลคดีเนื่องจากเป็นหน่วยงานเฉพาะด้านและเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ล่าสุด วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทส นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน สังเกตว่าลุงพลป้าแตนใส่เสื้อผ้าไหมสีเหลืองมาพร้อมกับยูทูบเบอร์คนสนิทซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายธนาธรธนันไทยสงฆ์คอยดูแลลุงพลไม่ห่างและคอยเป็นธุระจัดการกันสื่อหรืออำนวยความสะดวกขึ้นลงรถ การเดินทางมาที่บกปทสวันนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพล นายธีรพงษ์แผนบุตร ช่องมาต่อยชาแนล นายนิคมพลสิทธิ์ช่องมานาสตอรี่มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีร่วมกันทำผิดในการบุกรุกป่าสงวนเพื่อก่อสร้างพญานาคและร่วมกันตัดไม้ทำไม้หวงห้าม ไม้อาราง ในเขตป่าสงวนหลังจากมีการโอนย้ายคดีจากสภ.กกตูมมายังบกปทส.กรุงเทพ